สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บเคอร์บูครับ
อู๋จาก เอ บี เก้าสิบเก้าครับ
กลับมาพบกับพวกเราในรายการ Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker
Small Talk Talk ครบเครื่องเรื่อง sneaker
นี่มาแล้ว
โอ้โห
Fragment Travis
Fragment Travis ซึ่ง โอ้โห
โอ้โห อยู่ที่เท้าไม่รู้แน่นอน อันนี้กี่กี่ ยู เอส อะ
อันนี้
อ้าว เสร็จ เสร็จ เสร็จ
เอาสิบ ยู เอส ตรงไซส์
เดินเดินกลับบ้าน เดินกลับบ้าน โอเค มาลองดูสิ
อืม
อันนี้ที่ข้อมูลที่พี่พูดคือของจริงนะ
อ่า ของจริงใช่ไหมอันนี้ของปลอมอ่ะ
แต่อันนี้ของปลอมเนี่ยอ่ะเทียบเลยสักพักโอบอก เอ้ย เหมือนพี่
เออ กลัวจะเป็นอย่างนั้นนะอ่า
อ่ะ Jordan Travis นะครับ
ลองลองลอง
Wing Logo
วิงโลโก้ ด้านหลัง
มีไหมมีไหม Wing Logo เขาบอกว่าของแท้เย็บอย่างได้อย่างคม
มีมีด้านหลัง
มีมิติช่องไฟอะสมมาตร ส่วนของปลอมอักษรจะไม่ชัด
อ๋อ อืม
เว้นจะไม่ดีอย่างเงี้ยเรียบร้อย ครับผม
เรียบร้อยตายว่ะ
ไหนดูสิ เออว่ะ เราไม่มีเราไม่มีเทียบด้วยแหละ
อ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าถามเรื่องความละเอียดอ่ะ มันก็ดูไม่ค่อยละเอียดเออ
ดูไม่ละเอียดเออ
ดูไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ ต้องบอกว่าตัว
เนาะ
Travis อ่ะ เป็นรุ่นที่มีปรับแพทหนักมาก
อืม
และหลายรอบมาก
อ่า
จนเซียนๆหลายคนก็ยังบอกว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ดู
โอ้ย รุ่นนี้ด้วยโดยเฉพาะรุ่นนี้
ยากที่สุดเออ ใช่ เพราะว่าหนึ่งเลยคือ value มันสูง
อืม
ใครๆก็อยากทำของปลอมออกมาขายอยู่แล้วแล้วเขาทำออกมาหลังๆก็คือแบบ
อืม โหดมาก
โหดมาก โหดมากจริงๆ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นคนที่เซียนจับมาเยอะๆ แล้วอัปเดตแบบข้อมูลทุกๆรอบจริงๆอ่ะ
อืม
โอ้ตามไม่ทันเหมือนกัน
อ่าฮะ อ่า ระยะฝีด้าย ไอ้พวกเย็บแบบสวูชเนี่ยรองเท้าเนี่ยต้องเก็บงานอย่างเรียบร้อย
อืม อืม
เรียบร้อยไหมคู่นี้
อืม
ระยะฝีด้ายเท่าเท่ากัน
ผมว่าก็เรียบร้อยอยู่นะ เฮ้ย หรือมันเป็นของแท้วะ คู่นี้
<laughs> ถ้าของปลอมตะเข็บจะแบบอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ปลอมได้ไม่เหมือน เพราะว่าอาจจะแบบลั่นเกินเนี่ย
อืม
แต่มันก็เว้นดีนะ
อ่า เออ แต่ผมรู้สึกว่าอันเนี้ยคู่คู่นี้นะ เหมือนฝีด้ายมันหนักนิดนึง รู้สึกว่ารอยด้ายมันเหมือนแบบมันแรงมาก
อ๋อ
<laughs> ตัวรองเท้ามันดูเป็นรอยเยอะอะ
ตั้ง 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 ตั้งระยะผิด
เออ มันดูแบบแรงๆนิดนึงอ่ะ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะ
เออ ได้ครับ แล้วก็ต้องใช้คู่นึงต้องใช้ black light ส่องด้วย
อ๋อไม่มีอะดิ
เพราะว่าจากที่จากที่รู้สึกว่าฝรั่งอ่ะเขาชอบใช้ black light ส่องกัน
อืม ใช่ใช่ใช่
เขาบอกว่า black light เนี่ยมันจะโชว์พวกแบบ
detail ซ่อนไว้อะไรอย่างนี้
detail บางทีเขาแบบว่าเขียนเลข
อืม
เขียนเลขว่าอันนี้คือหนังตัวที่เท่าไหร่
อ
เอือ
ม หรือว่าตัวพื้นอันเนี้ยก็เห็นเขาเอา black light ส่องกันบ่อยอยู่เหมือนกันนะ
ใช่
ว่าแบบเออพอส่องไปแล้วเนี่ยมันจะ reflect กลับมา หรือว่าถ้าบางอันส่องแล้วมันไม่
ใช่
reflect เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะต้องแบบเช็คจุดอื่นเพิ่มเติมอีก
ใช่ครับ ก็มันมันมีแบบ มันมีที่แบบว่า เออไนกี้แบบจงใจใช้ได้แบบที่มันสะท้อนไฟอ่ะ
อ่าอ่า
แค่จุดนี้อะไรเงี้ย เป็นการแบบ
อืม
เตือนตัวเองเออ
เตือนตัวเอง
ว่าต้องใช้อะไรเงี้ย
อืม
เออ แล้วก็ที่เคยได้เห็นที่เคยเห็นนะ คือแบบเขาบอกว่า
มันจะมีชิปตรงนี้ปะ
เออมีชิปอยู่หลังกล่อง เออ เห็นปะเห็นปะ
อ่า
เอออันนี้ก็เขาก็ชอบดูกันนะ
เออมันเรียกว่าอะไรนะ ไอ เอฟ ไอดี
ไอเออไอเออ
เอออะไรสักอย่างประมาณนั้น
เออใช่
ซึ่งอุปกรณ์
ของแถมอุปกรณ์ครบ
ครบนะครับ เชือกอันไหนต้อง glossy มันก็ glossy นะคู่เนี้ย
ใช่ดูนี่ดิ ว้าวกระดาษห่อครบ
กระดาษห่อครบถ้วน อือหือ
โอ้คมจัดเลย
อืม
โอเคก็
ดูยาก
ดูยาก
ดูยากเหมือนกัน
ดูยาก
เอาจริง
แต่
ถ้าสำหรับเราสองคนที่ไม่ได้มีประสบการณ์การตรวจรองเท้า
อืม
การเช็ครองเท้าเลยอ่ะ ขนาดมีตัวเทียบนะ
เออ
ยัง ยังเหวอเลยเหมือนกัน
ใช่ก็คงต้องดูอย่างที่อย่างที่บอกก็คงต้องย้อนกลับไปดูเอ่อที่แหล่งที่มาราคา
อืม ใช่
แล้วก็อุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> นั่นแหละฮะของแท้ของปลอม
ก็ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันแต่ละรุ่น
มันมันก็มันก็ดูดูหน้ากล้องตรงนี้ก็ดูสนุกนะ
ใช่ใช่
ดูได้มองดูได้จับแต่ถ้าชีวิตจริงเพื่อนๆอาจจะไม่มีโอกาสแล้ว
อืม อืม
ที่แบบมาเทียบแท้ปลอมอย่างนี้
ใช่ คือ
คือถ้าโดนก็คือโดนเลย
เออ โดนก็คือโดนเลยใช่
จบเลยนะมันไม่มีแบบสนุกสนานเฮ้ยเอ็นตัวเล็กว่ะอ่า
อืมเอ้ยมานั่งลองเทียบกันสนุกสนุก เพราะว่า
เออชีวิตจริงไม่สนุก
เออ ชีวิตจริงไม่สนุกเวลาโดนปลอมขึ้นมานี่คือหน้าจืดเลย
ใช่
แบบโอ้โหโคตรเซ็ง
น่า เครียดเลย
ใช่ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าแต่ละคู่ดูยาก แล้วมันยังมี
อืม
detail ที่ละเอียดกว่านี้
ใช่
แบบอีกเยอะมากๆเราสองคนก็
อืม
ทำได้แค่แบบเออ detail ใหญ่ๆ ที่เราพอจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังได้แล้วกัน
ใช่ครับ
จากประสบการณ์ของ Authenticator แล้วก็จากประสบการณ์ของเราสองคนเองด้วย
เย่ ถูกต้อง
เนาะ ซื้อกับสะสมดีกว่า
ซื้อก็สะสมดีกว่านะครับ <laughs> ก็
<laughs>
คือเราจะได้ไม่ต้องแบบมานั่งปวดหัว
อืม มานั่งกังวล
ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาแบบว่าเช็คให้เราดีกว่า
ใช่
ถ้าแท้ก็ถึงเรา
อืม
ถ้าไม่แท้ก็ตีกลับไป
ใช่
ก็
ซึ่ง
นั่นแหละ
อืม ซื้อกับสะสมเนี่ย อย่างแรกเลยคือได้ของแท้แน่นอน เนาะ ถ้าเกิดว่าซื้อไปแล้วตัวสินค้ามีปัญหาเจอของปลอมหลุดไปอาจจะด้วยความบังเอิญหรืออาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม
ทางสะสมเขาก็มีนโยบายการคืนเงินให้
อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวล อืม อืม
ส่วนใครที่อยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ซื้อสะสมได้ไหม
ซื้อได้ครับ สามารถสั่งกับสะสมได้เหมือนกัน
ตอนแรกคิดว่ามีแค่ประเทศเพื่อนบ้านนะลาวเวียดนามใช่ไหมครับแต่เมื่อกี้เห็นแบบว่าเขาเลื่อนกันนะเอ้ยเยอะอยู่นะ
อ่า ก็เยอะอยู่
ญี่ปุ่นเกาหลงเกาหลีจีน
อ๋อ สามารถสั่งจากบ้านเรา
เออ
ตามต่างไปต่างประเทศได้เลย
ใช่ตอนเลือก address ใช่ไหมครับมันจะมีให้เลือกประเทศว่าจะส่งไปประเทศไหนประเทศไหนอะไรเงี้ยลองไปดูอยู่ในแอป
อืม อืม ใคร <laughs> เออ เพราะงั้นใครที่ดูพวกเราสองคน แต่ว่าตัวอยู่ต่างประเทศอยากกดสะสม
เออ
ก็สามารถกดจากบ้านเราประเทศไทยนะครับส่งไปหาคุณผู้ชมได้เหมือนกัน
ใช่ แต่ลองไปเช็คดูในในแอปเนาะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้กัน
ใช่ อืม ว่ามีประเทศไหนบ้าง
ใช่
ขึ้นเหมือน end credit หนังเยอะ
มัน มันเหมือนจะ <laughs> มันเหมือนจะน้อยแต่มันก็เยอะ
ๆมันก็เยอะ มันก็เยอะ
ลองไปดูกันว่าอยู่ในประเทศที่คุณอยู่กันหรือเปล่านะครับ
อืม
โอเคอ่ะข้อนี้ต้องให้โอพูดแล้ว
อ่า เผลอกดรับของในแอปสะสมจะได้รับของไหม
เผลอกดรับ
ของในแอปสะสม
ก็กดรับแล้วนี่ก็ต้องได้รับนี่
อ่า ต้องได้ อ่า เพราะว่าเวลาพี่เคยกดซื้อของในสะสมอ่ะอ่า
อ่ะจึ๊บ
เขาจะมีปุ่มขึ้นมา ว่าเออ
status status ไปเรื่อยๆอ่า
ได้รับของแล้วใช่ไหมอ่า ถ้ากดได้รับของไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้แต้ม
อ่า
เออเป็นเอ่อคะแนนสะสมใช้สำหรับแลกโค้ดส่วนลดหรือว่าเล่นกิจกรรมต่างๆของทาง SASOM ได้
อ่าฮะ
แต่บางคนอ่ะไปกดได้รับสินค้าก่อนที่สินค้าจะถึง
อ่าฮะ อ่าแล้วจะได้ได้ไหมอ่ะ
ได้ก็ยังได้สินค้าเหมือนเดิมแหละเพราะว่าของมันก็จะส่งเหมือนเดิมแต่ว่า
อ่าก็ยังได้สินค้าเหมือนเดิมแหละ ตาม
สำหรับใครที่แบบเอ้ยบางทีกำลังรอคู่นึงอยู่แล้วเราต้องการคะแนนที่จะเอาไปแลกโค้ดส่วนลดอ่ะเออในการซื้อคู่ถัดไปเลยอ่ะก็สามารถกดรับของก่อนเพื่อเอาแต้มได้แล้วก็เอาแต้มไปแลกซื้อใหม่ได้เลย
ของอ่าโค้ดส่วนลด เข้าใจแล้ว เอาง่ายกดหน้ากดหลังกดก่อนกดทีหลังก็คือได้แต้มหมด
ได้แต้มหมดได้ของหมดไม่มีปัญหานะครับถ้าของตรวจผ่านเรียบร้อยส่งออกจาก
โอเค
SASOM เรียบร้อยยังไงได้ของแน่นอน
ได้เลยครับ การคืนเงินในสะสมรอกี่วันทำการ
ก็การคืนเงินในสะสมเนี่ยจริงๆอาจจะต้องแบ่งเป็นหลาย criteria นิดนึงแล้วกันเออแต่ว่าถ้าแบ่งแบบหลักๆเลยอ่ะ
โอเคมันมีแบบ
ก็จะคืนเงินภายในหนึ่งวันทำการ
อือฮึ
ไม่รวมวันหยุดไม่รวมวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรอย่างนี้โดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยสะสมหยุด
อ่าเสาร์อาทิตย์
เนาะก็จะไม่ได้มีการโอนค่าสินค้าให้ทั้งในส่วนของผู้ขายแล้วก็ในส่วนของ refund เออก็จะข้ามไปเป็นอ่ะถ้าสมมุติว่า
อ๋อ
refund วันศุกร์
อ่าเสาร์อาทิตย์ติดแล้ว
เสาร์อาทิตย์ติดเออก็อาจจะได้รับวันจันทร์หรือถ้า
จันทร์
refund วันศุกร์ช่วงเช้าอาจจะได้ภายในรอบวันนั้นด้วยเหมือนกันอ่าก็จะมีความแบบเหลื่อมกันประมาณหนึ่งวันแค่นั้นเอง
อืม อ๋อ โอเค ได้ครับ
ใครที่รอ refund ก็ไม่ต้องกังวลแป๊บเดียว
อืม
แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือวันหยุดนักขัตฤกษ์
คือติดติดเสาร์อาทิตย์มาอ่ะสมมติเอาง่าย
ที่แบบ ติดเสาร์อาทิตย์ปุ๊บ อืม
สิบสองเอ้ยเดี๋ยวก่อนสิบสองเมษายนกดคืนเงินเจอสงกรานต์เลยนะ
อ่า ยาวเลยหลังสงกรานต์เลยอ่ะ
ยาวเลยนะ หลังวันหยุดเจอกันนะคะ
ใช่อ่ะสมมุติหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อ่ะถ้าเกิดว่าสมมุติคืนเงินวันศุกร์เออก็อาจจะได้รับเงินอีกทีคือวันอังคารเลยก็คือหลังจากเออใช่
เสาร์อาทิตย์จันทร์ มารวมวันหยุดอืม ใช่วันพิเศษวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็รวมเสาร์อาทิตย์ด้วย
อาจจะแบบนานนิดนึงแต่ว่าในเรื่องของการ
ใช่
refund อะไรเงี้ยก็ได้คืนแน่นอนนะครับไม่ต้องกังวล
โอเค ได้ครับอยากให้ทุกคนเข้าใจกันนะครับ
อืม อืม
สั่งวันนี้ได้วันนี้คืออะไรฮะคืออันไหนอะ
อ่าสั่งวันนี้
สายฟ้า
สายฟ้าที่เราคุ้นเคยสายฟ้าสีเขียวๆ
โอ้โห
ready to ship นั่นเอง
Ready Ready to Ship นั่นจะมีแถบอยู่ในสะสมด้วยอ่ะ
ใช่
คือถ้าเกิดคนแบบอ่ะวันนี้อยากได้ของอ่ะไปกดตรงนั้นเลยมันจะคัดมาให้หมดแล้วว่าจะมีอะไรบ้างจะมีดังจะมี
อืม ใช่
New Balance Samba โอ้โห
อืมมีซัมบ้า อืมใช่
เยอะอ่ะแล้วก็กดเข้าไปดูโอ้โหมีครบทุกไซส์อีก
ใช่ไซส์ไหนที่มีของพร้อมส่งเลยมันก็จะเป็นรูปสายฟ้าเออพอกดเข้าไปเนี่ยมันก็จะขึ้นเลยว่าอันเนี้ยพร้อมส่งส่งออกจากสะสมเลย
ใช่ ใช่
ถ้าเกิดว่าสมมุติคุณผู้ชมอยู่ในโซนกรุงเทพ
ครับ
เออแล้วกดส่งเป็นแบบ Messenger เนี่ย
อืม
สามารถเลือกวันเลือก
เรื่องเวลา
เวลาเออแล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย ทีมงานเนี่ยเขาก็จะเรียกรถไปส่งให้ตามเวลาที่คุณผู้ชมเลือกเข้ามา
อ๋อ อ่า โอเค
สมมติว่าแบบอ่ะต้องซื้อตอนสิบโมงอยากใช้ของก่อนเที่ยงอ่ะ
อ่าสมมติต้องไปหาเพื่อนละ
อ่ะ อ่ะเราก็เลือกเลยสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง
ใช่
ขอก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดส่งให้เราตามเวลาที่เขาเลือกมา
อืม อ๋อ
อ่า
ไม่ต้องรอของแบบสองวันสามวันละ
ใช่ไม่ต้องรอแล้ว
บึ้บพุ่งตรงมาหาเราเลยอ๋อ
ปึ๊บแป๊บเดียวใช่แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดก็กดสั่งซื้อก่อนสี่โมงส่งออกภายในรอบวันนั้นวันรุ่งขึ้นก็อาจจะถึงแล้วอย่างเร็ว
เออนี่คือข้อดี อ๋อสั่งสั่งสั่งก่อนสี่โมงในวันนี้พรุ่งนี้
อืม ใช่อาจจะถึงอาจจะถึงก็อยู่ที่ขนส่งด้วยว่าเขาจะแบบสามารถส่งให้ถึงในวันถัดไปได้เลยหรือเปล่าแต่โดยส่วนมากนะถ้ากดก่อนสี่โมงวันรุ่งขึ้นก็จะถึงแล้ว
ถึงอาจจะถึง อืม อือฮึ
อืมประมาณนั้นละกันสำหรับระยะเวลาการจัดส่ง
อ๋อ Ready to ship
อืม
ไปใช้แล้วกันเนาะสำหรับสายรีบ
ใช่
สายบอกว่าต้องการเดี๋ยวนี้
อืม
สายเอาง่าย ส่งแมสได้ไหมครับนี่ประโยคประโยคคลาสสิกส่งแมสได้ไหมครับ
เออส่งแมสได้ไหมครับแบบต้องใช้แล้ว เออแต่จริงๆมีแล้วมีแล้วซึ่งเอาจริงๆผมว่าเหมาะกับทุกคนเลยเพราะว่าเราซื้อเราก็อยากรีบได้ของ
มีแล้วมีแล้ว Ready to ship ส่งแมสได้ไหมครับ อืม อยากได้เห็นอยากเห็นเลยตอนนี้อยากได้อยากเลย
เออคือยังไม่ได้ใส่หรอกซื้อมาก็วางไว้
วางไว้ก่อนเออเอ้ย
ผมรู้พี่เคอร์ก็เป็น
เอ้ย เอ้ย
ใส่แล้ววาง
มามาได้เห็นกล่องแล้วก่อนนะกันนะ
วางไว้ก่อนวางเออแต่ว่าเออมันมีความสุขที่ของมันถึงมือแล้วอ่ะประมาณนี้
ค่อยๆใช้เออ ได้ครับอือฮึอ่ะโหกิจกรรมปิดท้ายนะฮะ
อ่ะ ก่อนจะไปวันนี้ แจกเหรอ
เราไม่
อืม
ไม่แจกดิ
อ่าไม่แจก โอเค
เราจะเล่นเกมกับคนดูหน่อย
เล่นเกมกับคนดู
เออว่าแบบเฮ้ยคู่นี้เนี่ย Yeezy Slide เนี่ย
โอ้โห
real or fake real ค่ะ fake ค่ะ
โอเค
อันนี้ TikTok กันเนี่ย
โอเคอ่ะไหนไหนไหนขอดูขอดูตัวรองเท้าหน่อย
ได้เลยอ่า นี่ อ่ะ
มันก็ เอ๊ะ
อ่ะกล่องช่างมัน
ผมว่ามัน มันก็ดูปกตินะ
ทุกคนครับ ก่อนจากกันไปนะครับ คอมเมนต์มาบอกกันด้วยว่า Yeezy Slide คู่นี้เนี่ย แท้หรือปลอมนะครับ แท้พิมพ์แท้ ปลอมก็พิมพ์ว่าปลอมมาเนาะ
เออ
เออมาร่วมสนุกกัน มาดูกันว่า
ขำ
ขำๆมาดูกันว่าใครจะเดาออกนะฮะแท้หรือปลอม
ๆพี่เคยว่าไง ผมให้พี่เคยเดาก่อนเลย
เดากันเลยเหรอ
เอาจริงผมว่าผมก็จับ Yeezy Slide มาเยอะนะ อันนี้ก็ดู
อันนี้ก็ดูใช้ได้
ก็ดูปกตินะ
ก็ดูใช้ได้
อ่ะคุณผู้ชมลองทายกันดู แต่ส่วนตัวผมว่าแท้มั้ง
ใช่
แท้มั้ง ทีมงานคงไม่ไม่แกล้งหรอก
จริงเหรอสะอาดขนาดนี้ โอเคนะครับ
เออ
แท้หรือปลอม คอมเมนต์เข้ามานะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะติดตามพวกเรา
อืม ก็อย่าลืมกด subscribe ช่องสะสมไว้ด้วยนะครับ
ใช่กดไลค์กดแชร์ด้วย Spotify
Spotify ใครที่
อุ้ย คลิปนี้จะฟังได้เหรอ
โอ้คลิปนี้มันก็อาจจะแนะนำให้ดูแล้วกัน แนะนำให้ดูแล้วกันเพื่อความสนุก
ใช่ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกดูพวกเราสองคนผ่าน YouTube
เออ ควรจะเอาประโยคนี้ขึ้นตั้งแต่ตอนแรกนะครับ ไม่งั้นเขาดูไปถึงแบบชั่วโมงหนึ่งแล้วอ้าวไม่บอกกูตั้งแต่แรกว่าขับรถถึงบ้านแล้ว
เออ เออ เออกูก็ดู เออ
โอ้โธ่ต้องเสียอีกชั่วโมงหนึ่งก่อนอาบน้ำเออ
คำเตือน คำเตือน คลิปนี้ควรดูผ่าน YouTube นะครับ
คลิปนี้ควรดูผ่าน YouTube จริงๆนะครับ
ใช่
คนที่ฟังใน
เออ
Spotify คุณยังเปลี่ยนใจทัน
ย้ายไปดูใน
ย้ายแพลตฟอร์ม
YouTube ก่อนนะครับ
นะครับ โอเค
โอเค
นั่นแหละครับ เราสองคนก็จากไป
แต่เพียงเท่านี้
ด้วย Yeezy Slide คู่ นี้
Yeezy Slide
นะครับ แท้หรือปลอมก็อยู่ที่
ที่ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันหลังกล้องอีกทีว่าแท้หรือปลอมอยู่ๆก็ส่งมาให้นะ
ใช่ ใช่ครับ
โอเค
นะฮะ
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ